สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมจะมา DIY ถังแกลลอนพลาสติกทำเป็นที่วางของใช้ในห้องน้ำนะครับ อุปกรณ์ผมก็มีปากกาเมจิจุ๊บดูดคัตเตอร์กรรไกรหัวแรงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็นำปากกาเมจิเรามาวาดลงที่ถังเรา วาดลงไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ตัด ออกตามที่เราวาดไว้นะครับ ผมก็ตัดขาดออกหมดแล้ว ได้เป็นแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งผมก็นำปากกาเมจิมาวาดไปแล้วครับ เราก็ตัดออกให้ได้แบบนี้เหมือนกัน พอเราตัดขาดออกได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอาปากกาเมจิเรามาวาดแบบนี้นะครับ พอเราวาดได้แบบนี้ทั้งสองด้านเราก็ตัดออกเลย พอเราตัดได้แบบนี้นะครับ เราก็มาเจาะรู ด้านข้าง เจาะลงไปแบบนี้ เจาะทั้งหมด3รูนะครับ พอเราเอาจุ๊บดูดใส่ได้แบบนี้แล้ว เราก็มาเจาะรู ตอนด้านบน ลงไปแบบนี้ พอเราเจาะได้3รูแบบนี้แล้วเราก็มาเจาะ ด้านล่าง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็นำไปติดตั้ง ในห้องน้ำเราได้เลยครับ